ส่องไอจีนิหน่าแบงค์ พชร โดนจับตาความสัมพันธ์คู่รักนักร้องพิธีกรเลิก เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับแบงค์ พชร ปัญญายง พิธีกรชาวไทยทั้งยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหมอโอ๊คสมิธอารยสกุล ปัจจุบันแบงค์ พชรได้แต่งงานและใช้ชีวิตคู่ร่วมกับนิน่าสุธิตาปัญญายง และมีลูกด้วยกันสองคน และต้องบอกเลยว่าล่าสุดนิน่าแบงค์ พชร ก็ได้โดนจับตาความสัมพันธ์ หลังเพจดังทิ้งระเบิดลูกใหญ่ หย่อนคำใบ้คู่รักนักร้องพิธีกรเลิกถึงขั้นหย่าแล้ว โดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ข้อความระบุว่า มาตามส่องนักร้องพิธีกรท่านหนึ่งกับผัวให้หน่อย ช่วงนี้ความหวานเงียบผิดปกติแหละ ซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตต่างก็พุ่งเป้าไปยังนิน่าแบงค์ พชร ซึ่งเมื่อส่องไอจีพบว่าไอจีฝ่ายหญิงมีรูปร่วมเฟรมกับสามีอยู่ในนั้นด้วย ครั้งสุดท้ายคือเดือนเมษายน โดยในวันสำคัญต่างๆ อินสตาแกรมของทั้งสองคนก็ไร้เงารูปคู่กัน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องไอจีนิน่าแบงค์ พชร หลังโดนจับตาความสัมพันธ์คู่รักนักร้องพิธีกรเลิก โดยรูปล่าสุดนิน่าได้โพสต์ร่วมเฟรมกับลูกๆ ชาวเน็ตเริ่มเข้ามาถามถึงสามีว่าไม่เห็นนานแล้ว ขณะที่ไอจีของแบงค์ พชรก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดขณะลูกสาวทำการบ้าน งานนี้ดราม่าดังกล่าวข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร คงต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ